ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ข้าพเจ้าขอสาธยายธรรม ความสิ้นสุดแห่งโลก นิสสิตัสสะจริตัง ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว อนิสสิตัสสะจริตังนัตถิ ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว จริเต อสติปัสสันธิ เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสันธิย่อมมี ปัสสันธิยาสตินติ นะโหติ เมื่อปัสสันธิมี ความน้อมไปย่อมไม่มี นะติยา อสติ อาคะติคะติ นะโหติ เมื่อความน้อมไปไม่มี การมาและการไปย่อมไม่มี อาคะติคะติยา อสติ จตุปปาโต นะโหติ เมื่อการมาและการไปไม่มี การเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี จตุปปาเต อสติ เนวิธะ นะหุรัง นะอุภยมันตเร เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มี อะไรๆ ก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโต ทุกขัสสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ ตถาคเต เอกันตคโต อภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า